ครับเรามาดูเรื่องกระแสครับ ก็มิเตอร์ผมก็เพี้ยนครับเนี่ยโดย
ชอบเพลงดูดน้ำก็กดไม่ได้
DC นะครับกระแส ดูจากหน้าจอนะครับ 413 นะครับ ดูจากกระแสจริงที่ออกจากมิเตอร์ เกินนะครับ โอ้โหกระแสเกิน 72 แอมป์นะครับ เดี๋ยวเราจะจิ้มธูปเข้าไป จิ้มโชว์นะครับจิ้มโชว์หน่อย ดูที่เท่าไหร่นะครับ ซัดไป 40 60 เมื่อกี้73ครับลากยาวๆ73แอมป์นะครับ73แอมป์ เนี่ยสภาพประมาณนี้ครับ70กว่าแอมป์ แอมป์จริงนะครับ ถ้าเครื่องไม่เพี้ยนนะครับ แต่โวลต์ดูโวลต์นะครับ โวลต์เท่าไหร่ โวลต์ DC โวลต์ที่เจอนะครับ โวลต์ลอยโวลต์ลอย ใช้ขานะครับไม่มี มือหมดแล้ว กี่โวลต์ครับ70โวลต์ DC 70โวลต์63โวลต์ โอเคสรุปแล้วประมาณ70โวลต์70แอมป์ เดี๋ยวเราไปคำนวณวัตต์ ก็ตามนี้ครับ ขึ้นโครงมาได้ขนาดนี้โอเค